สวัสดีค่ะ พามาชม Alocasia Odora Batik ค่ะ หรือว่าช้างบาติกนะคะ ช้างเป็นตระกูลบอนกระดาษนะคะอันนี้นะคะ บอนกระดาษหูช้างนะคะ ช้างจะมีขาวช้างขาวนะคะ ช้างด่างขาว ช้างด่างเหลือง แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวใหม่นะคะ บาติกค่ะ ตัวช้างบาติก ลายละเอียดลายสวยลายหินอ่อนสเตียแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไม้อายุเยอะแล้วนะคะ มี 5 ใบกับอีก1ยอดกำลังแทงมา 6 ใบกับใบนี้ค่ะ ใบนี้แบบว่าไม่นับก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆก็คือ 6 ใบกับ1ยอดนะคะ กำลังสวยเลยค่ะ ต้นนี้ต้นสูงมากก็ประมาณ 2 ไม้บรรทัดได้อยู่ค่ะนะคะ 60 เซนค่ะ 50 เซนกว่าๆ 60 เซน ช้าง Alocasia Odora Batik นะคะ ต้นนี้ 2,500 บาทรวมส่งค่ะ สวยมากนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ยังหายากในท้องตลาดอยู่นะคะ ยังหายากอยู่นะคะ สวยสวยสวยมากๆนะคะ ดูสวยมากๆค่ะ ต้นนี้ค่ะ อันนี้ 700 บาทรวมส่งค่ะ ใบยาวๆนะคะ ลูกผสมเรเนซองส์แล้วก็ 700 บาทรวมส่งเช่นกัน ลูกผสมเรเนซองส์นะคะ อยู่ใกล้ๆ ก็ถ่ายให้ดูใกล้ๆ 2,500 บาทรวมส่ง ต้นนี้มีอยู่ 3 หน่อนะคะ 15 นิ้วค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไม้จากสวนใหญ่นะคะ จากสวนใหญ่ X8 ค่ะ เป็นออกใบกลมๆมนๆทรงคอมแพคนะคะ 12 นิ้วไม้รหัส X8 ต้นนี้ 1,650 บาทรวมส่งค่ะ 1,650 บาทรวมส่ง แล้วก็ สะโพกสวยนะคะต้นนี้สะโพกสวยหูชิดนะคะ เอาไปตั้งแม่ก็ได้ค่ะ ดูสิคะ สะโพกสวยมากนะคะ หูชิดมากนะคะ ต้นนี้เล่นต้นนี้คือเป็นไม้ที่แบบว่าหุ่นดีนะคะ หุ่นดีทรงดีนะคะ 10 นิ้ว 500 บาทรวมส่งค่ะ แล้วก็ต้นนี้อยู่ที่ 400 บาทรวมส่ง 8 นิ้วค่ะ เดี๋ยวสีก็จะเข้านะคะ อันนี้ก็ลูกผสมทับทิมสยามค่ะ มีเชื้อแดงนะคะ ติดแดงนะคะ ตัวนี้ได้แดงเยอะอยู่นะคะ รอสีเข้ามากกว่านี้ แต่ก็ก้านจะยกนิดหนึ่งนะคะ ก้านยกหน่อยค่ะ ต้นนี้ 1,700 บาทรวมส่งค่ะ สวยงามมากนะคะ แล้วก็ต้นนี้ 10 นิ้วค่ะ 900 บาทรวมส่งนะคะ ด่างมาดีนะคะ ใบนี้ก็ด่างเข้าแล้ว ใบยอดก็ด่างโอเคนะคะฮาฟและนี้ด่างกระจายสเตียสวยๆ ขอบใบเป็นสีม่วงนะคะ ก็น่าจะสีเข้าดีค่ะ 900 บาทรวมส่ง 10 นิ้วค่ะ สำหรับต้นใหญ่ต้นนี้ก็ลูกผสมทับทิมสยามค่ะ ใบใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ 2,500 บาทรวมส่ง ติดฝักเยอะนะคะ ติดฝักแบบ 4 5 6 1 2 3 4 น่าจะ5ฝักค่ะ แล้วก็ใบยอดมาใหม่ อาจจะสีไม่ได้แจ่มว้าวมากเท่าที่ควร แต่ก็ได้ค่ะ รูปทรงเขาได้ ทรงใบเขาสวย รูปทรงเขาสวยนะคะ ใบสวย ไม่มีตำหนิ เพราะว่าด่างไม่จัดขนาดนี้ก็ตำหนิน้อยนึงค่ะตำหนิก็มีอยู่ค่ะ พอมีอยู่นะคะ 15 นิ้ว 2,500 บาทรวมส่งค่ะ ขอบคุณค่ะ